โอ้กลิ่นกับข้าวหอมแล้วเนี่ย สงสัยได้เวลาจะต้องไปทานอาหารเย็นแล้ว เดี๋ยวทานเผื่อ ฮะ กองทัพน้ำหวานอยู่ไหน อ้าวขอเสียงกองทัพน้ำหวานหน่อย นี่ กำลังบริการพื้นที่อยู่หลังเวทีแล้วก็ด้านหน้าเวทีกองทัพน้ำหวานของเราเป็นยังไงหน้าตาแฉลมแช่มช้อยกันไหมล่ะนายสุเทพเทือกสุบรรณเห็นไหมนักต่อสู้ของเราเนี่ย เห็นไหมนายสุเทพเทือกสุบรรณ หรือต่อกรกับกับใครดี ส่งกองกองทัพน้ำหวานของเราไป นะ <laughs> เอาละครับเรามาเดินทัพกันต่อนะครับผู้ปราศัยวันนี้หลักใหญ่ใจความแล้วเราอยากจะให้พี่น้อง ไปร่วมขบวน เพื่อได้เห็นพลังอันยิ่งใหญ่ของนปชแดงทั้งแผ่นดิน เตรียมตัวเตรียมพร้อมก่อนที่จะเดินทัพจากภาคอีสานภาคเหนือเดินทัพลงมาแล้วมุ่งสู่กรุงเทพมหานครไปขยมระบอบอมาตยาธิปไตยด้วยกันไหมพี่น้อง นี่แค่ซ้อมนะซ้อมไว้ก่อน ขยมกันต่อไหม ลั่นกลองรบต่อจากนี้โฆษกนปชแดงทั้งแผ่นดินคุณธนาวุฒิวิชัยดิษฐครับมาพบกับพี่น้องณเวลานี้ร่วมโอภาปราศัยทักทายให้กำลังใจกันณเวลานี้เชิญครับ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวเสื้อแดงที่รักทุกท่าน นานมากแล้วครับ ที่ไม่ได้เห็นคลื่นสีแดงอย่างนี้มาเนิ่นนาน หลังจากที่เราได้นัด เคลื่อนพลครั้งสำคัญ ที่ราชมังกีฬาสถาน ก็เห็นจะเป็นวันนี้แหละครับ ที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งสำหรับ มวลมหาประชาชนจริงๆคนเสื้อแดงครับพี่น้องที่เคารพ ก่อนที่จะพูดจาปลาใส ดูดาว่ากล่าว ไอ้พวกบ้าที่มันอยู่กลางกรุงเทพมหานครที่ทำผิดกฎหมายนั้นนะครับ ต้องขอพูดถึงเจ้าของบ้านเพียงสักเล็กน้อยครับก็คือคุณขวัญชัยไพรพนาพี่ชายผมครับ คือฝ่ายตรงข้าม เขาเห็นว่าอุดรธานีเนี่ย เป็นเมืองหลักเป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองหลวง ของคนเสื้อแดง ที่ขวัญชัยไพรพนาก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนเสื้อแดง ขับเคลื่อน การต่อสู้ มาจากที่เขายึดอำนาจสิบเก้ากันยายนสี่เก้า ถึงวันนี้แกก็ยังขับเคลื่อนครับพี่น้องที่เคารพ แล้วพอพี่ขวัญชัยขับเคลื่อนคนเสื้อแดงในจังหวัดอุดรธานีแหละครับ หลายที่มันจะเปลี่ยนแปลงการปกครองไม่รู้จะเอาระบบอะไรมาแทนระบอบประชาธิปไตยเลยยิงใส่พี่ขวัญชัยครับพี่น้องครับ ก็แก ใหญ่แล้วครับ พูดถึงจังหวัดอุดรธานีสำหรับพี่ขวัญชัยของผม แล้วก็เป็นนักต่อสู้ ถึงแม้ว่าหลังๆเนี่ยอาจจะเหินห่างห่างหายไปบ้างกับนปชแดงทั้งแผ่นดินแต่ก็ไม่ได้ไปไหนเสียครับยังเดินคู่กันไปเพื่อไปให้ถึงจุดหมายนั่นคือประชาธิปไตยที่แท้จริงตบมือให้พี่ขวัญชัยไพรพนาหน่อยครับ วันนี้ถึงแม้แกจะโดนแอบยิงโดดลอบทำร้าย โดนยิงโดนฆ่าถึงแม้ยังไม่ตายอยู่โรงพยาบาลยังบอกเลยว่ากูยังสู้ต่อไปเว้ยไอ้น้อง เพราะฉะนั้นต้องบอกกับพี่น้องชาวภาคอีสานทั้งหลาย ที่เราจะรวมพลครั้งยิ่งใหญ่ ลั่นกลองรบ เคลื่อนพลคนประชาธิปไตย กันตั้งแต่วินาทีดีที่จนถึงพรุ่งนี้จนถึงมะรืนนี้ครับ ถามว่าทำไมล่ะ เราต้องลั่นกลองรบ เราต้องเคลื่อนพลคนประชาธิปไตย ก็ไอ้ถ้าไอ้พวกบ้ามันไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบอย่างอื่นแล้วพวกกูจะมาเคลื่อนทำไมวะ มีคนหลายคนมา ถามว่าคนเสื้อแดงมาทำอย่างนี้มันเล่นปาหีกันหรือเปล่ามึงดูดินี่ปาหีหรือของจริงกูซ้อมเว้ยกูซ้อมเว้ย แต่การซ้อมของเรามันเอาจริงนะครับพี่น้องครับ ไม่ใช่ซ้อมกันเล่นๆในขณะที่พวกไอ้บ้านู่นกปปส ชัตดาวน์กรุงเทพมัน มันมีเรื่องมีราวทำบ้าอะไรแล้ววะกูมาอยู่ที่นี่ไปดีกว่าเหรอนี่เขาเรียกว่าคนฉลาดเว้ย แล้วยิ่งไปเวลานี้พี่น้องครับทหารตั้งเต็มไปหมดแล้ว ผมขึ้นมาวันก่อนนึกว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับกทม ทหารไม่รู้ไปทำอะไรตั้งบังเกอร์สูงท่วมหัวไม่มีใครดูเห็น ดูเสมือนว่าเองจะไปปกป้องคุ้มครองกปปสให้มันทำความชิบหายในกรุงเทพนั่นแหละวะ ผมก็ไม่มองไม่ออกครับ ว่าทหารเวลานี้คิดอะไรกับประชาธิปไตยในประเทศนี้ครับ ในขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มาบริหารประเทศ จะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องแต่ว่ามันไม่ถูกใจคนที่รักประชาธิปไตยใช่ไหมครับพี่น้อง มีคนที่รักประชาธิปไตยใส่เสื้อสีแดง ไปขับไล่บอกอายุบสภา ผมไม่อยากพูดว่าหมานะครับเดี๋ยวก็จะเสียหายต้องบอกว่าทหารยิงทหารฆ่าครับถ้าผมบอกว่าหมาเสียหายผมครับทหารเสียเลยครับเสียหมาเลยครับ เพราะฉะนั้นผมให้เกียรตินะครับ ให้เกียรติทหาร วันนี้ไม่ต้องการมารบราฆ่าควันกับทหาร แต่ว่าการกระทำของกองทัพ ทำให้สายตาของประชาชนคนที่รักประชาธิปไตยเนี่ยเขามองไปอีกแง่หนึ่งครับว่าไอ้ทีเสื้อแดงไปบอกให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนพวกมึงไล่ยิงไล่ฆ่าคนเสื้อแดงตายบาดเจ็บตั้งมากมายครับ แต่พอมาวันนี้ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง นายกรัฐมนตรีชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร มาบริหารประเทศ มีปัญหาตั้งแต่วันแรกครับผมก็ไม่รู้ใครปล่อยน้ำให้ท่วมแกครับพี่น้องครับ สุดท้ายก็ทำลายปูไม่ได้เพราะปูมันต้องอยู่กับน้ำครับ นั่นก็ผ่านไป อยู่นานๆไปก็ใช้กฎหมายเฮงซวย รัฐธรรมนูญเฮงซวยฉบับนี้ซึ่งเราก็ไม่ยอมรับแต่มันเป็นรัฐธรรมนูญแล้วก็ต้องกำกลืนใช้ไปกับพี่น้อง เราก็เห็นว่ามันไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมมันเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับเฮงซวยที่สุดนะครับนปชแดงทั้งประเด็นบวกกับคนเสื้อแดงทั้งประเทศบอกแก้เถิดแก้เถิด ไอ้ทั้งหลายทั้งหมดทั้งหลายนั้นน่ะมันเป็นของปลอมครับที่แท้ที่จริงก็คือสสแต่ตอนนี้ไม่มีอีกแล้วครับพี่น้องครับตอนนั้นมันเป็นของปลอมอีกแล้วครับ การเมืองการปกครองหลังจากยึดอำนาจสิบเก้ากันยายนสี่เก้ากลับกลายเป็นบ้านนี้เป็นของปลอมไปอีกแล้ว ทั้งทั้งที่วันที่สามกรกฎาคมปีห้าสี่ เราได้ของแท้เข้าไปแล้วคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่พี่น้องประชาชนเลือกเข้าไปให้ไปทำหน้าที่ เอาของปลอมเลวๆออกไปเสียเอาของใหม่เข้าไปคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองเก้าหนึ่งไงครับพี่น้องครับ แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ เพราะกฎหมายต่างๆมันผูกเงื่อนผูกงำเอาไว้ ทำให้บ้านเมืองนี้ชิบหายเดินไปไหนไม่ได้กันอีกแล้ว นี่ไงครับ ผมก็บอกให้ฟังนี่คือรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พอเป็นนายกรัฐมนตรีคนเสื้อแดงไปทหารมายิงมาฆ่าตายบาดเจ็บตั้งมากมายเห็นไหมครับ แต่พอมาวันนี้ ทหารกลับปกป้องคนที่ทำผิดกฎหมายผมก็ไม่แน่ใจครับ คุณบอกว่าคุณอยู่ตรงกลางคุณอยู่ตรงกลางคุณไม่เข้าข้างฝ่ายไหน แต่กับคนที่มันยึด หน่วยงานราชการยึดสถานที่ต่างๆไม่ให้บริการบริหารประเทศนี่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยคุณกลับเห็นอกเห็นใจแล้วไปปกป้องเขานี่หรือครับกองทัพเป็นของประชาชน เราชาวเสื้อแดงไม่ต้องการครับ ที่รัฐบาลนี้หรือทหารเข้าไปสลายการชุมนุมทำให้พี่น้องต้องบาดเจ็บและล้มตายไม่ว่าพี่น้องคนไทยคนนั้นอยู่ฝ่ายไหนเสือสีเสื้อเสื้อสีใดเราก็ไม่ต้องการให้เขาบาดเจ็บและล้มตายได้ยินไหมครับนี่คือเรา แต่เราก็ต้องการให้บ้านเมืองมันมีความสงบ หน่วยงานราชการตรงไหนที่กปปสมันไปยึดนี่ทหารก็ไปบอกให้เขาออกมาสิครับเพราะเขาเชื่อทหารนี่เขาเป็นพวกทหารนี่ไปบอกเขาออกเขาคงออกแน่นอนนะครับ แต่นี่พวกคุณไม่สนใจ กลับแสดงความเห็นอกเห็นใจ ชื่นชมยินดี ในการที่กปปสเข้าไปยึดสถานที่หน่วยงานราชการทั้งหลาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมออกมาและมาบอกพี่น้องณวันนี้นั้น ว่าในกรุงเทพเสมือนหนึ่งว่าเป็นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปแล้วพี่น้องครับอย่าเข้าเข้าไปเลยช่วงนี้ครับพี่น้องอย่าไปเข้า ร้อยสถานการณ์มันถึงแล้วค่อยไปกันดีกว่าเมื่อนั้นแหละครับให้แดงเถือกไปทั้งกรุงเทพมหานครปิดกันจริงๆกันไปเลยครับพี่น้องครับ ดูสิว่า คนเสื้อแดงเอาระบอบประชาธิปไตยเข้าไปใส่กับกปปสเอาระบบเลวทรามต่ำช้าอะไรเข้าไปใส่คุณกรุงเทพจะเอาระบบอะไรกันแน่ครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนขบวนของเราเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นที่นี่ ถ้าไปกรุงเทพมหานครพี่น้องครับมันก็แอบยิงแอบฆ่าอยู่ที่นี่ปลอดภัยสบายไร้กังวลใจหายห่วงสบายใจครับ พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้มันบ้านเมืองมีปัญหา ลั่นกลองรบก็ต้องเอาครับเคลื่อนพลมันก็ต้องทำ พอเราบอกลั่นกลองรบวันก่อน ที่ นครราชสีมา หลายหลายคนตกอกตกใจ ว่าเอ๊ะคนเสื้อแดงจะแบ่งแยกประเทศกูจะแบ่งไปทำไมวะประเทศไทยของกูอยู่ดีกูจะแบ่งกันไปทำไม แต่จะแบ่งแยกหรือไม่แบ่งแยกมันไม่ได้อยู่กับคนเสื้อแดงมันอยู่บนความยุติธรรมของประเทศนี้ว่ามันมีหรือไม่ ถ้าระบบความยุติธรรมในประเทศนี้ มันมีความเป็นธรรมใครล่ะครับจะมาแบ่งแยก แต่ถ้ามันไม่มีความเป็นกูจะอยู่กับมึงทำไมกูก็อยู่ของกูไม่ดีกว่าเหรอ ตรงไหนปลอดภัยก็ไปตรงนั้นสิครับพี่น้องเราไม่ใช่คนโง่นี่ ตรงไหนที่มันกดขี่ข่มเหงรังแกเอาปืนไล่ยิงไล่ฆ่ากูจะไปอยู่ทำไมกูมาอยู่ในที่ปลอดภัยของกูไม่ดีกว่าหรือวะ ใช่ครับ เหนือ อีสาน ใต้ มันต้องเป็นรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นขวานทองที่เป็นรูปขวานทองนั่นก็คือประเทศไทย ประเทศไทยจะมีแต่ด้ามและไม่มีคมมันก็ไม่ได้ ประเทศไทยจะมีแต่คมไม่มีด้ามมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นประเทศไทยมันก็ต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเลยครับ แต่ความยุติธรรมมันก็ต้องให้กับคนทุกสีเสื้อด้วยเช่นเดียวกัน สีแดงมาต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยติดคุกกันกี่เดือนล่ะครับแกนนำครับ พี่น้องก็เห็นนี่ครับ คุณวีรการจตุพรหมอเหวง ณัฐวุฒิวิภูแถลงก่อแก้วนิสิตสินธุไพรพร้อมๆกับขวัญชัยไพรพนาพิพัฒน์ชัยไพบูลย์ด้วยติดกันคนละเก้าเดือนกว่าๆครับไม่มีใครไปสนใจไม่มีใครเหลียวแลประกันตัวยังไม่ได้เลยครับ สนธยาหนูแก้วหรือชื่นฤทัยในธรรม ออกมาสามวันประกวดประกันตัวได้ครับพี่น้องที่เคารพพี่น้องดูสิครับและบ้านเมืองนี้มันจะไม่ชิบหายเลยครับถ้ากระบวนการยุติธรรมมันไม่มีความเป็นธรรม วันนี้ที่ต้องลั่นกลองรบเนี่ยเพราะมันสองมาตรฐาน มีที่ไหนล่ะครับ ผมไม่ได้หมิ่นศาลนะครับ แต่จะวิจารณ์กระบวนการยุติธรรมให้พี่น้องได้เห็นให้รู้ให้เข้าใจ ว่าขณะที่ศาลแพ่งตัดสินอย่างนั้นพิพากษาอย่างนั้นมันพิพากษาอย่างไงนั่นมันทำความชิบหายให้กับประเทศชาติรู้ไหม ผมไม่ได้ไปวิจารณ์ไม่ได้หมิ่นศาล ก็ศาลพิพากษามาอย่างนั้นแหละ ถ้าผมไปพูดเป็นอย่างอื่นนี่ครับเสียหาย มีที่ไหนครับในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพรกก็ประกาศตูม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 มีคนไปยื่นไม่เห็นมีอะไรเลยครับ สุดท้ายก็ไล่ยิงไล่ฆ่าพี่น้องประชาชนชาวเสื้อแดง ตายกันเป็นเบื่อบาดเจ็บมากมาย พกปวสบ้าง รัฐบาลประกาศพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ศาลแพ่งมีคนไปเรียกขออะไรเล็กๆน้อยๆโอ้โหพี่น้องครับ ห้ามอย่างนั้นห้ามอย่างนี้แต่ไม่ ระงับยับยั้งพรกนิรโทษกรรม คุณทำอย่างนั้นมันก็เหมือนว่ามึงแต่งงานได้แต่อย่าให้ผสมพันธุ์นั่นแหละครับ บอกแต่งงานกันได้เลยแต่งเลยแต่มึงอย่าเอากันนะ มึงอย่าทำอะไรกันนะมึงอย่าจูบกันนะมึงอย่าหอมกันนะมึงอย่าผสมกันนะและตัดแต่งไปทำพ่ออะไรวะ เช่นกันพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้เราชาวเสื้อแดง รักประชาธิปไตย รักความเป็นธรรมมันทนไม่ได้อึดอัดมานานแล้วครับมันก็ต้องลุกขึ้นมาเคลื่อนพลครั้งยิ่งใหญ่ครับพี่น้องครับ องค์กรอิสระก็เช่นกันพี่น้องดูสิครับ เมื่อกี้ทหารอยู่ข้างเขา รัฐบาลสั่งการอะไรไม่ได้หรอกครับไม่เชื่อฟัง องค์กรอิสระทุกองค์กรนะครับ มาจากภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปีห้าสิบ บางองค์กรก็ยังเหลืออยู่ที่คมชยึดอำนาจสิบเก้ากันยายนสี่เก้าแต่งตั้งเข้ามา พี่น้องดูนะครับปปช ศาลรัฐธรรมนูญ กกตชุดก่อนก็ไม่ได้โปรดเกล้ามาชุดนี้โปรดเกล้านึกว่ามันจะดีแต่มาภายใต้รัฐธรรมนูญชุดนี้เลวกว่าเดิมอีกครับพี่น้องครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินกรรมการสิทธิ์ทั้งนั้นครับพี่น้องที่เคารพ หลายหลายคนบอกเป็นยังไงครับ พอไปถามศาลรัฐธรรมนูญ คดีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่โดนปลดออกไล่ออก ใช้หลักฐานเอกสารเท็จในการสมัครเข้ารับราชการทหารโรงเรียนนายร้อยจปรทำไมถึงล่าช้า ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเพราะน้ำท่วมครับ ไปถามปปช ทำไมคดีข้าวรับประกันรายได้ ของรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะทำไมถึงล่าช้าน้ำท่วมครับ ท่วมอะไรครับท่วมปากครับพี่น้องน้ำท่วมปาก ก็มันเป็นสองมาตรฐาน มันไม่มีความเป็นธรรม เมื่อมันไม่มีความเป็นธรรม ทุกคนมันก็ต้องลุกขึ้นมาสู้สิครับ สร้างสถานการณ์บ้านเมืองให้มันเกิดความเป็นธรรมขึ้นและมันก็ต่อสู้กันขึ้น วันนี้มันต้องต่อสู้มันต้องเดินกันไป พี่น้องครับที่ ผมก็ไม่อยากอะไรมากมาย และไม่อยากไปวิจารณ์ศาล วิจารณ์อะไรมากมายหรอกครับ แต่แค่มาบอกให้พี่น้องได้รู้แค่มาบอกให้พี่น้องได้เห็น ว่าสถานการณ์บ้านเมืองเวลานี้เนี่ย มันจะถึงกาลียุคกันหรือไม่ นี่ชาวเสื้อแดงโทรหาผมตลอดเวลาครับเมื่อไรเอาจะเอาสักทีเมื่อไรจะออกสักทีเมื่อไรจะสู้กับมันสักทีคนเสื้อแดงผมว่าเกินครึ่งครับที่ต้องการทำสงครามกับกปปส เรื่องจริงอะ แต่ว่าการต่อสู้เราต้องใช้สติครับพี่น้องที่เคารพ ถ้าเราไปห้ามหันกันเราเข้าใจว่าเขาก็เป็นคนไทย เราก็เป็นคนไทย ความคิดของเรานี่ต้องการ ระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง ของเขาเนี่ย เราไม่รู้ว่าระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงหรือไม่ แต่ที่เขาออกมาเนี่ยเพราะเขาแพ้เลือกตั้งพรรคประชาธิปัตย์แพ้เลือกตั้งอยู่ทุกวี่ทุกวันอยู่ตลอดเวลาเขาจึงออกมาจะเขียนแก้ไขกฎเกณฑ์กติกาใหม่เพื่อให้ปชปพรรคประชาธิปัตย์ชนะการเลือกตั้งครับพี่น้องครับ ไม่มีแล้วครับ ที่จะมาแอบอ้างปฏิรูปอย่างโน้นปฏิรูปอย่างนี้ปฏิรูปอย่างนั้น วาทกรรมโวหารทั้งนั้นไม่จริง ก็ถ้าจะปฏิรูปกันจริงๆทำไมนายสุเทพเทือกสุบรรณ เป็นรองนายกรัฐมนตรี ดูแลฝ่ายความมั่นคงในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะทำไมมึงถึงไม่ปฏิรูปวะตั้งแต่ตำรวจหรืออะไรก็แล้วแต่ทำไมถึงไม่ปฏิรูปทำไมถึงนึกจะปฏิรูปมาวันนี้ล่ะวะ ที่จะปฏิรูปไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกครับเพราะแพ้เลือกตั้งอยู่ตลอดเวลา จะมาปฏิรูปตำรวจ และไอ้ที่โรงพักสามร้อยเก้าสิบหกแห่งมึงปฏิรูปใช่ไหมจึงเหลือแต่เสาอาสุเทพเทือกสุบรรณ คนบ้านเดียวกับผมครับ แต่ก็ต้องออกมาบอก ก็ต้องออกมากล่าว ว่าคนสุราษฎร์ธานีอย่างนายธนาวุฒิวิชัยดิษฐรักประชาธิปไตยก็มีนะเว้ยไม่ใช่มีแต่พวกมึง นี่ไปบ้านไม่ค่อยได้ครับ วันก่อนจะลงไปสมัครสสเพื่อนก็เอาเป่านกหวีดมาเป่าเข้าไม่ได้ครับพี่น่าสงสารจริงๆคนอื่นเขาหาเสียง สมัครได้แล้วก็หาเสียงผมนี่ต้องไปหาเสียงกับกกตว่าขอร้องเถอะให้กูสมัครสักทีวะกูอยากเป็นสสวะ จริงๆได้แล้วพี่น้อง แต่ว่ามันไม่ได้สมัคร พอไม่ได้สมัครปั๊บมันก็ไม่ได้ไปลงแข่งขันครับ นี่ไม่รู้กกตจะทำยังไง นั่นแหละครับ บ้านเดียวกันนายสุเทพ คราวก่อนก็สมัครแข่งกันไม่เห็นมีปัญหานี่ครับ คุณสุเทพได้มาคะแนนมากกว่าผมผมก็ยอมรับผมได้มาสองหมื่นกว่าคะแนนทำไมสองหมื่นกว่าคะแนนจึงไม่ไปขับไล่นายสุเทพและไม่ยอมรับนายสุเทพให้เป็นสสล่ะครับ ก็เพราะเรายึดมั่นในเสียงส่วนใหญ่ ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยจึงไม่อันธพาลไงครับ แต่พอมาวันนี้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรกลับมาบอกว่าไอ้พวกมากลากไปเผด็จการรัฐสภาไอ้ควาย ด่าได้เป็นวรรคเป็นเวรครับ เผด็จการรัฐสภามั่ง พวกมากลากไปมั่ง เอาแต่พวกพ้องตัวเองบ้าง แก้ไขให้ได้เปรียบผลประโยชน์ของพวกพ้องบ้าง พี่น้องครับ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยก่อนจะเลือกตั้งในวันที่สามกรกฎาคมปีห้าสี่นั้น เขาก็ได้หาเสียงกับพี่น้องประชาชนมาอย่างมากมายแล้วนี่ครับ ว่าเขาจะทำอะไรบ้างนโยบายเขาจะทำอะไรบ้างและเขาจะแก้ไขอะไรบ้าง เมื่อเข้าไปในสภา เขาต้องหาวิธีการทำตามที่เขาได้ประกาศกับพี่น้องประชาชนในการหาเสียงก่อนเลือกตั้ง รัฐธรรมนูญซึ่งไม่เป็นประชาธิปไตยนั่นก็เป็นหนึ่งในการปฏิรูปการเมืองและทำไมพรรคประชาธิปัตย์จึงขัดขวางล่ะครับ องค์กรอิสระหลายๆองค์กรผมว่าดีมีดีฮะไม่ใช่ไม่ดี ผมไม่ได้คัดค้านสำหรับองค์กรที่จะมาตรวจสอบการบริหารงานของรัฐบาลนะครับ แต่ผมคัดค้านคนในองค์กร พี่น้องดูครับ ผมไปเปิดเว็บไซต์ใน เฟซบุ๊ก มีศาลเจ้าอยู่ศาลหนึ่ง ไม่รู้ศาลเจ้าหรือศาลเพียงตาเนี่ย ไอศาลตรงนั้นถ้าเป็นศาลอย่างเดียวนะครับคนผ่านไปผ่านมาคนก็กราบไหว้ แต่วันหนึ่งมันมีหมาอยู่ในศาลคนไม่เลยกราบไหว้ครับเพราะไอในศาลนั้นมันมีหมาครับพี่น้องครับ นี่ผมไม่ได้พูดถึงศาลสถิตยุติธรรมนะครับผมพูดถึงศาลเจ้าศาลเพียงตา คนผ่านไปผ่านมาถ้าหมามันไม่อยู่คนกราบไหว้แต่พอหมาเข้าไปอยู่คนเลยไม่กราบไหว้ครับพี่น้องมันเป็นศาลหมาไปเสียแล้วครับ นั่นผมไม่ได้ว่าศาลโน้นนะครับ อย่าตัดต่อแล้วไปฟ้องร้องนะครับถ้าจะฟ้องร้องก็เอาคำพูดไปให้เสียทั้งหมด ประเทศไทยก็เหมือนกัน องค์กรอิสระทั้งหลาย องค์กรอิสระทั้งหลายดีมีประโยชน์คอยตรวจสอบทวงดุลใครทำผิดก็ว่าไปตามผิด แต่พอคนในองค์กรพี่น้องครับมันเลือกข้างเสียแล้ว มันไม่มีความเป็นธรรมเสียแล้วมันก็หมาไปอยู่ในศาลนะครับพี่น้องที่เคารพ เห็นไหมครับ องค์กรมันดีครับ แต่ไอ้คนอยู่ที่อยู่ในองค์กรน่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีคนไม่ดีอ่ะองค์กรอิสระนั้นมันก็กลายเป็นองค์กรสวะขึ้นมาทันทีไม่มีประโยชน์ต่อประชาชนทุกฝ่ายครับ นี่จึงต้องบอกจึงต้องกล่าวครับ สิบเก้ากันยายนสี่เก้ารัฐประหารมาจนถึงวันนี้ ก็ปาไป หกเจ็ด ปีเข้าไปแล้วบ้านเมืองก็ไม่ดีขึ้น ตราบใดที่ยังไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญ ยังไม่เปลี่ยนแปลงคนในองค์กรอิสระต่างๆทั้งหลายเนี่ยครับ บ้านเมืองนี้ผมรับประกันได้ว่า ไม่มีทางที่จะสงบได้ และตราบใดคนที่อยู่ในองค์กรอิสระเหล่านี้ ถ้ายังเข้าข้าง ไม่มีความเป็นธรรมบ้านเมืองไม่มีทางสงบแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับ มาวันนี้ เราก็ต้องแสดงพลังให้เขาได้เห็น ให้เขาได้รู้ ว่าคนเสื้อแดงยังอยู่ไม่ได้หายไปไหน และมาครั้งนี้แล้วมาแบบยิ่งใหญ่ถล่มทลายในภาคอีสานให้ดูครับ เพราะฉะนั้น สำหรับวันพรุ่งนี้พี่น้องที่เคารพ ตั้งแต่แปดโมงเช้า ขบวนเคลื่อนจากที่นี่ หนึ่งขบวน หลังจากนั้นเราจะมีรถ ลายเรียงกันไปเกือบสิบกิโลที่จะเดินทางไป กาฬสินธุ์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องมีคนแต่ละกลุ่มแต่ละควายอาจจะมาอธิบายรถในแต่ละขบวนให้พี่น้องได้ฟัง แต่ถามว่าการเคลื่อนขบวนครั้งนี้ได้อะไรบ้าง อย่างน้อยๆก็ได้ควายอำมาตย์เขาได้รู้ได้เห็นว่าถ้าเกิดมันถึงสถานการณ์ถึงจุดนั้นๆมันถึงจุดนี้แน่นอนครับ วันก่อนที่พี่น้องไปคุยแกนนำระดับจังหวัด ที่โคราชนั้น มีหลายคนพูดมาทุกข้อหลายๆข้อ บวกทั้งแบ่งแยกดินแดงแบ่งกลุ่มแบ่งควายไม่ขึ้นกับใครรัฐบาลพลัดถิ่นผมบอกเลยครับว่าทุกอย่างถ้าสถานการณ์มามันมาถึงแบบนั้นสถานการณ์นั้นๆอาจจะเป็นความจริงในสถานการณ์นั้นๆก็เป็นไปได้ครับ เอาละครับ เราเตรียมตัวเตรียมใจ คืนนี้อยู่กันสักหนึ่งคืน พรุ่งนี้เคลื่อนทัพใหญ่ ผ่านกาฬสินธุ์ไปมหาสารคามแล้วก็ไปนอนกันที่ขอนแก่นอีกสักหนึ่งคืนแล้วพรุ่งนี้พบกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เสียงแห่งกำลังใจให้กับโฆษกดปชแดงทั้งแผ่นดินธนาวุฒิ วิชัยดิษฐครับ